ในกาลอันยาวไกลเกินกว่าที่จะนับได้ สมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ พระสกุลาเถรีเกิดเป็นราชธิดาของพระเจ้าอานันทราช มีนามว่านันทา ในพระนครหังสวดี เป็นภคินีต่างพระมารดาของพระศาสดา นางมีรูปร่างงดงามและเป็นที่พึงใจของทุกคน วันหนึ่ง เจ้าหญิงนันทาเข้าไปฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดา และเห็นพระศาสดาทรงตั้งภิกษุณีผู้มีทิพยจักษุเป็นเลิศท่ามกลางบริษัทสี่ พระสกุลาเถรีเกิดปีติใจอย่างยิ่ง เกิดอุตสาหะกระทำปณิธานปรารถนาตำแหน่งนั้น และถวายทานแด่พระศาสดา พร้อมปรารถนาทิพยจักษุเหมือนภิกษุณีองค์นั้น พระศาสดาทรงตรัสว่า นันทา เธอจักได้ตำแหน่งที่เธอปรารถนาในกัปที่ 100,000 แต่ในภัทรกัปนี้ พระศาสดาพระนามว่าโคตมะจักอุบัติขึ้นในโลก เธอจักได้เป็นธรรมทายาทของพระศาสดาพระองค์นั้นจักเป็นสาวิกา มีนามว่าสกุลา นี่คือจุดเริ่มต้นของปณิธานอันยิ่งใหญ่ที่พระสกุลาเถรีตั้งไว้ ด้วยบุญกุศลที่สะสมไว้ เมื่อพระสกุลาเถรีละร่างมนุษย์และไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ต่อมาในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ พระสกุลาเถรีมาเกิดในตระกูลพราหมณ์ บวชเป็นปริพาชิกา เดินทางไปผู้เดียวเพื่อแสวงบุญ วันหนึ่ง ได้น้ำมันเล็กน้อยนำไปจุดประทีปบูชาพระเจดีย์ของพระพุทธเจ้ากัสสปะ ผลบุญนี้ทำให้เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีกครั้ง และเป็นผู้มีทิพยจักษุบริสุทธิ์ดี ท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกเท่านั้น ตลอดพุทธันดรหนึ่ง ในยุคพุทธุบาทกาลนี้ พระสกุลาเถรีเกิดในตระกูลพราหมณ์ผู้มั่งคั่งในกรุงสาวัตถี เธอมีทรัพย์สมบัติและศรัทธาเต็มเปี่ยม ได้ฟังธรรมในสำนักของพระเถระขีณาสพองค์หนึ่ง เกิดสังเวชใจ ออกบวชเป็นภิกษุณี แล้วเริ่มเจริญวิปัสสนาอย่างเข้มข้น เพียรพยายามอยู่ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์ มีความชำนาญในฤทธิ์และทิพโสตธาตุ รู้วาระจิตของผู้อื่น ปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดาอย่างครบถ้วน ด้วยเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตั้งพระสกุลาเถรีไว้ในตำแหน่งเอตัทคะของภิกษุณีผู้มีทิพยจักษุทั้งหลาย พระสกุลาเถรีละอาสวะ ราคะ โทสะ ขจัดเครื่องผูกพัน ปฏิบัติวิชชาสามและอภิญญาหกสำเร็จ เห็นสังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา เกิดจากเหตุมีอันทรุดโทรมไปตามธรรมชาติ และสิ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ผู้ฟังทุกท่าน ความตั้งใจมั่นในปณิธาน การสั่งสมบุญต่อเนื่องยาวนาน และการปฏิบัติธรรมด้วยจิตจริงจัง ไม่ย่อท้อ แม้จะเป็นสตรี แต่หากมีศรัทธาไม่หวั่นไหว ย่อมก้าวถึงความหลุดพ้นได้ เช่นเดียวกับบุรุษทั้งหลาย